ให้โยมเจี๊ยบนั่งเฉยๆเหรอคะพระอาจารย์
นั่งมีสติอยู่ในการนั่ง แต่ถ้ามันไม่รู้ก็ไม่เป็นไร หรือถ้ามันจะเผลอหลับไปก็ไม่ว่า แต่ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ยาบทนอน หลับได้ถ้ามันจะนั่งแล้วมันจะง่วงเองหลับเองก็ได้แต่ถ้ามันง่วงขนาดนั้นอย่างไม่ชีบอกใช่ไหมก็ลุกขึ้นมาแก้ง่วง เดินแล้วก็มีสติในการเดินอยู่กับการเดินนั่นแหละ เดินนี่คืออะไร เดินนี่คือไอ้การเดินคืออะไร
การเดินคืออะไร
ไอ้ตอนนั้นคือรูปหรือนามอ่ะ
ตอนที่เดินตอนที่โยมเจี๊ยบเดินรูปกำลังเดิน
ดูในรูปเดินนะดูในอาการที่เดินอันนั้นรูปเดินให้รู้ตรงนั้นแหละ แล้วก็เวลามันฟุ้งไปก็หัดมารู้ใหม่
เดินจนเมื่อยใช่ไหมคะ
เดินไม่ใช่เดินจนเมื่อย พอเดินไปโยมเจี๊ยบก็มีสติในการเดินถ้ามันเมื่อยขึ้นมาโยมเจี๊ยบก็ดูเมื่อย แต่ถ้ามันเมื่อยเรียกให้ไปนั่งก็มีสติในการนั่ง
สมมติว่าโยมเจี๊ยบยังไม่เมื่อยโยมเจี๊ยบก็เดินไปเรื่อยๆ
ก็มีสติในการเดินอย่าจะไปรอให้มันเมื่อยแล้วจะไปนั่ง
ไม่เข้าใจค่ะ เดินเนี่ยยังไง
อย่าไปหมายว่าเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเมื่อยแล้วจะนั่งอย่างเงี้ย
แล้วจะนั่งตอนไหนอะคะ
ก็นั่งตอนที่มันมีเมื่อยแล้วค่อยนั่ง <laughs> พูดตั้งทำไปมาบกไปวนมาเลยกง <laughs> โยมเจี๊ยบเดินไม่ต้องคิดอะไรอย่างนี้ดีกว่านะเวลาแต่ว่าไอเหตุที่เดินมีไหม ที่จะต้องไปเดินมีเมื่อยไหมถึงจะไปเดินเนี่ย
ก็กลัวหลับก็เลยต้องเดิน
อ๋อไอหลับเนี่ย ง่วง
ง่วง
ง่วงใช่ไหมง่วงนี่มันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์
ก็ สุขหรือทุกข์
ดูไม่ออกเนาะ
มันน่าจะทุกข์เนอะแล้วมันพอตอนมันได้ไปนอนก็เลยสุข
ตอนนั่นแหละตอนที่มันง่วงมันมีความไม่สบายอย่างหนึ่งแล้วมีทั้งนิวรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไอ้กายก็ไม่สบายหรอกโยกไปโยกมาซึมซึมมึนๆนั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เนี่ยให้ใส่ใจความรู้สึกตรงเนี้ยเราก็มีสติลุกไปเดินแล้วก็มีสติในการเดิน เนี่ยเราจะรู้เหตุผลเอง เนี่ยตรงนั้นน่ะ แล้วเราก็เดินมีสติไป แต่มันเมื่อยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เดี๋ยวโยมเจี๊ยบเดินแค่ไหนแล้วมันต้องไปนั่งอ่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ ไม่ต้องรอให้มันเมื่อยมากอะไรมากหรอก ถ้ามันรู้สึกแล้วเดินแล้วมันรู้สึกขารู้สึก มีล้าๆไม่เมื่อย ก็มีสติในการเดินมานั่งก็ได้
เราต้องรู้สึกเมื่อยไม่ใช่เรารู้สึกเบื่อใช่ไหมคะถ้าจะไปนั่ง
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้ามันเบื่อก็เพราะว่าโยมเจี๊ยบไม่มีงาน แต่ถ้าเรามีงานอยู่เนี่ย มันก็จะไม่เบื่อแบบนี้ จะไม่เบื่อแบบนี้ เพราะเบื่อคือไม่มีงานอยู่โยมเจี๊ยบทำงานโยมเจี๊ยบไม่เบื่อใช่ไหม ทำได้ทั้งวันแหละนู่นนี่นั่นแต่นี้เหมือนกันถ้าเป็นนะ ได้ทั้งวันแหละแต่มันจะมีเบื่ออีกอย่างนึง <laughs> ซึ่งมันยังตอนนี้ยังไม่เจอ <laughs> ยังไม่มี เพราะอะไรตอนนี้มันยังมีอารมณ์ตรงนี้อยู่ยังไม่คุ้นกับการปฏิบัติมันก็เลยเบื่อได้ เหมือนคนเราอยู่สถานที่ที่ทำอะไรไม่เป็นไม่รู้จะทำอะไรดีอะ เบื่อเงี้ยเพราะมันไม่มีงาน แต่เราป้อนความรู้ให้จะได้ไปหัด จะได้หัดจะได้มีงานในการดูงานนี้งานดู งานมีสติ
พระอาจารย์พอตอนนั่งดูแล้วมันก็ง่วงนะคะ
ก็ง่วงก็ดูที่นั่งอย่าไปนั่งดูดิ ดู
ดูที่นั่ง
รู้สึกที่กายที่นั่งอ่ะโยมเจี๊ยบรู้สึกท่าทางที่นั่งได้ไหมตอนเนี้ย รู้สึกได้ไหมไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องเพ่งมากรู้สึกได้ไหม
ได้ค่ะ
แค่นี้เองเนี่ย แต่ถ้าโยมเจี๊ยบเมื่อกี้เล็ง
ดูแค่นี้เองเหรอคะพระอาจารย์
โยมเจี๊ยบไปเล็งเมื่อกี้ พอยิ่งเล็งมันยิ่งคล้ายๆกับแบบจิตที่มันพยายามมันทำให้ง่วงได้ ถ้าเผลอๆรู้สึกเผลอๆเนี่ยเหมือนกายที่ทรงอยู่เนี่ยแค่รู้อาการที่ทรงแค่นี้เอง รู้ได้ไหม
รู้ไปเรื่อยรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะพระอาจารย์
ได้ไหมล่ะ
ก็ได้แป๊บหนึ่งนะคะหนูว่า
ก็แป๊บหนึ่งนั่นแหละไอ้แป๊บหนึ่งอ่ะตอนนั้นเขาไปอื่นฟุ้งไปโยมเจี๊ยบก็มามีสติรู้ในท่าทางใหม่แต่อย่าไปกดเพ่งๆแบบนี้ถ้ากดเพ่งๆเนี่ยโอกาสที่จะ
ค่ะ
จิตมันจะถูกคล้ายๆกับถูกกระตุ้นทำให้จิตใจมันไม่อยากจะรู้อยากจะดูก็มีได้ มันเหมือนเป็นสสังขาริกที่กระตุ้นยิ่งกระตุ้นยิ่งง่วงอ่ะ แต่ถ้าเราธรรมดาธรรมดาเผลอๆแล้วก็ไป แต่ถ้าฟุ้งไปโยมเจี๊ยบไม่ง่วงหรอกจริงไหม จริงๆมันต้องเป็นแบบนั้นแหละนิดนึงแล้วก็ฟุ้งไป นิดนึงแล้วก็ฟุ้งไปมันจะไม่ง่วงอะไร แต่ถ้าพยายามกดกดดูดูเอาไปละซึมละ จะเป็นอย่างนั้น
แล้วต้องควรจะกำหนดเวลาไหมคะพระอาจารย์ว่า
ไม่มีเวลานาฬิกาไม่ให้ใช้แล้วตอนเนี้ย โยมเจี๊ยบอาบน้ำเพราะเวลากี่โมงเหรอ
พอตื่นขึ้นมาก็ต้องอาบน้ำ
ต้องอาบน้ำเพราะเวลาตื่น หรือเพรา
ก็ตื่นมาก็ต้องอาบน้ำเพราะอะไร
ะอะไรอ่ะ เมื่อกี้คุยกับคุณข้างหน้าเนี่ย
ก็เราก็ต้อง
ที่พูดถึงเหตุที่ต้องไปทำอ่ะ
ค่ะ
กายบอกหรือใจบอก
อ๋อของหนูถ้าอาบน้ำมันเหมือนกับความเคยชินใจมันบอก
ใจบอก นั่นแหละ เพราะนั้นโยมเจี๊ยบอย่าไปเชื่อใจให้มาดูกาย
อย่างนั้นก็ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้
ก็ดูกายดิถ้ามันไม่
มันไม่ได้เลอะ
ได้เหนียวไม่ได้คันอะไร ก็หัดปฏิวัติบ้างเด้ หัดปฏิวัติมันบ้าง อย่าไปเชื่อใจมากให้กายมันฟ้องบ้างถ้ามันกายมันคันเนื้อคันตัวอันนี้ก็อาบไป เราอาบไม่ได้อาบตามความเคยชินนะ เรามาละวิปลาส ไม่ได้ทำวิปลาสหรือทำความเคยชินให้มันเกิดขึ้น อย่าไปทำอะไรตามความเคยชินไงได้ยินคำนี้ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเคยชินคืออะไรนึกจะทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าไม่ทำความเคยชินเกิดขึ้นคือไง กลับมาสนใจความจริงที่กำลังมีอยู่ สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือรูปกายรูปขันธ์เนี่ยแหละ ที่เขากำลังแสดงอยู่ เรากำลังเจริญสติปัฏฐานอยู่ในหมวดอิริยาบถบัพพะ เราต้องให้กายเป็นตัวบอก แต่อาศัยใจเป็นตัวรู้ ไม่ใช่ให้ใจสั่งไปทุกเรื่อง อย่างนี้นะ อย่าไปเชื่อใจ อย่าไปทำตามอำเภอใจ
พระอาจารย์อย่างนั้นถ้าไม่ทำตามอำเภอใจ
ก็ทำตามอำเภอกายนี่ไง
เราทำตามสิ่งที่กายบอกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะพระอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ถึงเวลากายสั่งก็ไปทำและทำก็มีสติไปด้วย เหมือนง่ายนะจะว่าไปถ้าเข้าใจได้ง่ายเลยนะ อย่าไปทำตามใจให้ทำตามกายพอได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะพระอาจารย์
ใช่ใช่เลยเอาเลย
ก็นั่งเฉยๆไปเลย
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้านอนก็หลับไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ ถ้านอนก็คือถ้ามันหลับเองไม่ว่าเลยนะแต่ถ้าโยมจงใจจะไปนอนเนี่ยไม่ได้
ก็สมมตินะว่าโยมเจี๊ยบนะนั่งเฉยๆโยมเจี๊ยบก็นั่งไปเรื่อยๆ
นั่งเฉยๆคือนั่งอะไรที่จะมาคุยกันเมื่อกี้เนี่ย
นั่งดู
ตอนนั่งเฉยๆคือนั่งเฉยๆคือไม่หางานทำไม่ทำอะไรใช่ไหมแล้วเวลานั่งควรจะ นี่ไงอะไรนั่ง
รูปนั่ง
แล้วก็กลับมาดูในอาการที่นั่ง
เราต้องดูรูปนั่ง
คือเราต้องมีงานให้เขาอ่ะให้ใจเขามีงานอ่ะ
นั่งเฉยๆแต่ว่านั่งด้วยให้ใจมีงาน
ให้ใจมีงานให้รู้
มีงานคู่กับรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รู้กับรูปนั่งและรูปนั่งจะเป็นพยานบอกเองว่าโยมเจี๊ยบจะเดินหรือจะยืนหรือจะเข้าห้องน้ำหรือจะทำอะไรมันจะตัวนี้เป็นตัวบอก
ให้รูปเป็นตัวบอกว่าจะไปทำอะไร
ให้รูปเป็นตัวบอกถ้าปวด ปัสสาวะขึ้นมาโยมเจี๊ยบก็รู้ที่ปวด แล้วสุกๆไม่ไหวแล้วโยมเจี๊ยบก็มีสติลุกไปอยู่กับกายไป ให้กายเดินก็อยู่กับการเดินไปเวลานั่งโถก็อยู่กับการนั่งไปเวลาทำอะไรก็มีสติรู้ไปแต่ถ้ามันไม่รู้ก็แล้วไป บางทีโยมเจี๊ยบอาจจะไม่รู้หรอกเข้าไปนั่งแล้วออกไปแล้วไม่เป็นไรก็อยู่ตอนออกมายืนอยู่หรือนั่งอยู่ก็ไปรู้ตรงนั้นแหละ เฉพาะหน้าเลย กลับมาสนใจกายที่เขากำลังเป็นไป รูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนเนี่ยเขาทำกิจวัตรของเขาอยู่แล้วเนี่ย เป็นรูปเป็นนามอยู่แล้ว โยมเจี๊ยบแค่ดูตามที่เขาเป็น ไม่มีการจัดแจงไม่มีการบงการทั้งนั้น แต่ว่าโยมเจี๊ยบก็ต้องรู้แล้วอันนี้รูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนก็ สี่ รูป
ให้รูปเป็นตัวบอกเราให้รูปเป็นตัวบอกเรา
ใช่ ให้ทุกข์เป็นตัวบอก ทุกข์กับรูปมันอยู่ด้วยกัน เนี่ยโยมเจี๊ยบมีรูปนั่งอยู่มีทุกข์ไหมล่ะปวดเมื่อยมีไหม
ไม่ปวดค่ะ
มีกระทบมีอะไรมีร้อนมีเย็นไหม
ก็กระทบกับเก้าอี้
รู้สึกเมื่อยมั้งไหมนั่งมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ไม่เมื่อยค่ะ
ถ้าปกติลุกแล้วมั้ง
อ๋อพอดีหนูฟัง ท่านหนูก็เลยเพลิน
เห็นไหมการฟังเพลินอ่ะก็เหมือนกันเลยจริงๆเรานั่งจริงๆอยู่คนเดียวแล้วอาจจะไม่ใช้ยาบทมากมายก็ได้นะ เพราะนั่งไปอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวพอถึงเวลามันเมื่อยมันปวดมันก็ มีสติลุกไปหรือไม่มีสติก็ไม่เป็นไรลุกแล้วก็แล้วกันแล้วก็รู้ไปตามนั้นเลย ถ้าเราอยู่คนเดียวเราอาจจะนั่งลุกพร่ำเพรื่อไปแล้วก็ได้ใช่ไหม
อ๋อใช่
บริบทของโยมเจี๊ยบจริงๆอยู่ข้างในห้อง คนเดียวกับอยู่ตรงเนี้ยบริบทไม่ต่างกันหรอกเพราะมันมีความจำเป็นในการใช้ยาบทของมันอยู่
อ้าวแล้วทำไมโยมเจี๊ยบอยู่กับในห้องประชุมโยมเจี๊ยบนั่งเฉยๆได้แต่ว่า
เอาได้เพราะว่าโยมเจี๊ยบรู้ว่าจำเป็นไม่จำเป็นไง
อ๋อดูความจำเป็น
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีความเคารพในที่ประชุมมาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นมองเนี้ยสามารถอาศัยความเคารพตรงเนี้ยไปใช้ในวิเวกได้ เคารพในความวิเวกนั่นแหละ และโยมจะใช้ยาบทไม่พร่ำเพรื่อเองด้วยอำนาจของความเคารพในการอยู่วิเวกนั่นแหละ แต่ไม่ใช่เป็นการจำกัดตัวเองว่าจะต้องนั่งนานๆหรือว่าจะต้องทำอะไรอย่างนี้ต้องมีการบังคับอย่างนี้ไม่ใช่ แต่นี่ใครบังคับโยมเจี๊ยบ ไม่มีใครบังคับ แต่ความสังวรมันมีอยู่ตรงเนี้ย เอาไปใช้ในคนเดียวได้ นะตรงเนี้ย เหมือนกันเลยนั่งอย่างนี้กันนั่งในห้อง ไม่ได้ต่างกันหรอก
แต่พอตอนอยู่คนเดียวแล้วมันจะเหมือนกับว่าอุ๊ยเดี๋ยวเดินไปตรงนี้หน่อย
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว
โยมเจี๊ยบนึกถึงภาพเราห้องประชุมแบบไหนอ่ะโยมเจี๊ยบก็นั่งอย่างนั้นแหละ ถ้าโยมเจี๊ยบแบบนี้จะถ้ามีเตียงนะตอนนี้
ไปนอนแล้ว
อ้าวจริงๆถ้าเราเข้าใจในบริบทนะไอ้ความจำเป็นมันจะบอกโยมเจี๊ยบเองมันจะไม่พร่ำเพรื่อเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรเราเคารพในสถานที่ เคารพในความวิเวกมันจะเป็นตัวเกื้อหนุนทำให้ตัวสังวรเกิดขึ้นตัวสติเป็นไป
เดี๋ยวโยมเจี๊ยบต้องลองทำใหม่
จริงๆนะ เหมือนศึกษาใจแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้บังคับตัวเองเท่าไหร่แต่รู้อะไรควรไม่ควร อย่างเงี้ยให้ใจแบบห้องประชุมเนี่ยไปใช้ในอยู่คนเดียว ได้ป่ะ
เดี๋ยวโยมเจี๊ยบจะทดลองเจ้าค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวมีอะไรจะมาจะเรียกเพราะว่าไม่รู้ว่ามา อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย
อยู่ถึงวันที่27ค่ะ
อ๋อ27ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเรียกใหม่ ประมาณนี้เนาะอันนี้นะเวลาทำอะไรก็อย่ารีบ สามรอ อย่าเร็วอย่ารออย่ารีบ
อย่าเร็วอย่ารออย่ารีบ
รอนี่คืออะไร
เร็ว
รอปิ่นโต รอไหม
ฮะไม่รอ
ไม่รอถึงเวลาก็มามาก็กิน
ไม่ใช่ค่ะคือว่าหนูว่าตื่นสาย
เอาตื่นสายไม่รอเลย
เพราะว่า <laughs> ก็เขาบอกว่าตื่นกี่โมงก็ได้หนูก็เลยปกติหนูตื่นประมาณ2 โมงมันก็เลย มาวางปิ่นโตวางอยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเวลาตื่นขึ้นมาโยมเจี๊ยบจะทำกิจต่างๆนานาเนี่ย โยมเจี๊ยบให้กายมันบอกให้ทุกข์มันบอกแล้วโยมเจี๊ยบก็ทำเวลาถ้ามันทำไปแล้วเผลอแล้วก็แล้วไปอย่างโยมเจี๊ยบล้างหน้าเพราะ
ก็ตื่นขึ้นมาต้องล้างต้องชิน
เคยชินใช่ไหมแน่เคยชินเคยชิน
เพราะฉะนั้นตื่นมาโยมเจี๊ยบอาจจะ
ตื่นมาโยมเจี๊ยบก็มีสติอยู่ในการตื่นสมมติตื่นมาโยมเจี๊ยบนอนอยู่ โยมเจี๊ยบไม่มีธุระที่ต้องเข้าห้องน้ำโยมเจี๊ยบก็มีสติอยู่กับรูปนอน แต่ถ้ามันปวดหนักปวดเบาขึ้นมาโยมเจี๊ยบก็มีสติอยู่กับทุกข์นั้นแหละแล้วก็มีสติในการลุกไป เดินไป เข้าห้องน้ำทำอะไรก็ตามนั้นแหละ คือเหมือนดูคนอื่น ใจมันดูคนอื่นนะไม่ได้จัดแจงไม่ได้บังคับอะไรแล้วแต่เขาอะ ถ้าโยมเจี๊ยบดูเหมือนดูอื่นโยมเจี๊ยบสั่งเขาได้ไหม เธอต้องไปตรงนั้นเธอต้องไปตรงนี้
ไม่ได้
เราได้แค่ดูเขาไอ้นี่ก็เหมือนกันถ้าโยมเจี๊ยบเข้าใจนะเหมือนดูคนอื่นจริงๆเนี่ยไอ้คนอื่นก็ใครเนี่ยเขาก็นั่งนั่นแหละเขาก็ยืนน่ะเขาก็เดินเขาก็นอนน่ะแต่เราต้องรู้อย่างว่านี่คือรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูป
รูปนอน
นอน แต่ต้องรู้ในอาการนั้นๆที่กำลังทรงกายอยู่ มีสติอยู่ในท่าทางที่กำลังทรงกายอยู่นี่คือรูป
รูปนั่ง
นั่นแหละ ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมาย ความเป็นเราอยู่ตรงนี้ไอ้ความเป็นรูปเป็นนามก็อยู่ตรงนี้แหละ สลับกันเห็นผิดกับเห็นถูกเท่านั้นเอง โยมเจี๊ยบต้องเข้าใจมันมาอยู่ตรงนี้มาเรียนรู้ศึกษาเพื่อละวิปลาส เมื่อเข้าใจถูกวิปลาสก็เกิดไม่ได้ วิปลาสเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาก็คือเป็นปัจจัยแก่ ภพนั่นแหละที่จะได้มา เพราะนั้นการละสมุทัยก็คือรู้เหตุ พอรู้เหตุปุ๊บ ไอ้ที่ใจเกิดความ รู้สึกยินดียินร้ายก็ตาม มันก็มาจากวิปลาสนั่นแหละเพราะงามจึงมีความยินดียินร้ายใช่ไหมเพราะว่าสุขก็เลยยินดียินร้ายเพราะเป็นตัวเป็นตนก็เลยยินดียินร้าย นะเพราะความเที่ยงอยู่ตั้งอยู่ก็เลยยินดียินร้ายเพราะไม่เข้าใจเพราะเห็นผิด ถ้าเราเข้าใจถูกแล้วจะเป็นทุกข์นะ แล้วเราก็ทำมีสติในการทำเราก็จะไม่ทำให้สะอาดให้สบายเพราะมันเป็นทุกข์อยู่ตรงนี้ ทำเพราะทุกข์ ไม่ใช่ทำเพื่อ โยมเจี๊ยบก็กลับมาดูเพราะอะไร แต่ถ้าเพื่อปุ๊บก็จะเพื่อไป ตอนนี้เพราะนั้นเวลาตื่นนอนโยมเจี๊ยบไม่รีบโยมเจี๊ยบก็มีสติอยู่กับรูปนอนเวลามีกิจจะต้องเข้าห้องน้ำโยมเจี๊ยบก็มีสติ ให้ดูรูปประกายเป็นพยาน แล้วเขาจะบอกเองว่าทำอะไรเพราะอะไร ร่างกายมันจะเตือนเองอ่ะ โยมเจี๊ยบหิวหิวอยู่ที่ไหน
ที่ท้อง
นั่นแหละก็ไปรู้ตรงนั้นน่ะถ้ามันหิวนะแล้วก็มีสติไปหยิบปิ่นโตมาเปิดมาก็ไม่ต้องไป สนใจอะไรมากว่ามีอะไรกินบ้างแต่ว่าให้รู้แล้วว่าปิ่นโตเนี่ยประโยชน์แก่การแก้ แล้วเราก็มีสติในการทานไม่รีบอยู่กับเคี้ยวบ้างตักบ้าง ทำอะไรทีละอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราเพิ่งครั้งแรก เนาะไม่เครียดก็ดีแล้ว
ก็โยมจะนอนเยอะก็เลยไม่เครียด
ตอนนี้นอนให้น้อยแต่ถ้ามันจะหลับก็หลับเองแต่ถ้ามันต้องหัดเหมือนกันนะโยมเจี๊ยบ มันมีธรรมะหกประการได้ยินมันในเขาติดไว้ไหมที่ห้องอ่ะ
ไม่มี
ธรรมะหกประการก็บอกว่าบุคคลที่จะเจริญสติปัฏฐานหรือพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ต้องพึงละธรรมหกประการ หกประการได้แก่หนึ่ง กามารมตายินดีในการงานภาษาลมตายินดีในการคุย สิงคานิการลมตายินดีในการคลุกคลี และก็นิทาลมตายินดีในการหลับ อคุตะทวารตายินดีในการไม่สำรวมทวารปล่อยดูนั่นดูนี่ หรืออโภชเนมัตตัญญูตา เสียดายอาหารกินซะอะไรอะไรเก็บกินหมด ไม่รู้พ้องว่าแค่ไหนพอ เนี่ยหกอย่างเนี่ย ท่านให้ละ แล้วจะเป็นผู้ควรแก่การเจริญสติปัฏฐาน จะเป็นผู้ควรหรือเปล่า
ต้องจำเป็นเจ้าค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องหัดเขา ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าใช้ยาบดนอน ถ้าจะนอนก็คือเวลาปวดหลังเมื่อยหลังเวลาไม่ไหวจริงๆเดินแล้วอาบน้ำก็แล้ว นะ ก็ยังง่วงอยู่ถ้าเวลาถึงเวลานั้นก็นอนอย่างมีสติ พุทธเจ้าท่านแสดงวิธีการแก้ง่วง 6-7 วิธี นะ เอาอะไรบ้างเอาคัดระบัดย้อนหูบ้างมองในที่โล่งแจ้งบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถบ้างเหลียวหน้าดูทิศสว่างบ้าง หลายวิธีแล้วก็อาบน้ำลูบเนื้อลูบตัวบ้างจนสุดท้ายทำโดยประการต่างๆแล้ว ยังง่วงอยู่ก็ให้มีสติ นอนแล้วก็ปรารภว่าสักนอนสักพักหนึ่งก็จะ ศึกษาต่อ อย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ
ประมาณนี้แหละเจนพร
สาธุเจ้าค่ะ
กราบเจ้าค่ะ
เจนพร สะดวกไหม
ค่ะ
สะดวกอยู่ไหม
สะดวกค่ะ
ขัดข้องอะไรบ้างไหม
ก็ จากคราวที่แล้วที่มีปัญหาแล้วก็ถามพระอาจารย์นะเพราะว่าที่ใจที่มันหยาบมันกระด้างเนี่ยเราก็ไม่รู้มันเป็นมันมาได้ยังไงมันเป็นเพราะอะไร
เจริญพร จบแล้ว
จนพระอาจารย์ตอบว่า อารมณ์ที่หยาบ ใจก็หยาบ แบบโหตรงเป๊ะเลย คืออารมณ์เป็นปัจจัยให้ใจที่มัน เป็นเหตุให้ใจเรามันไม่สงบอ่ะ
อืม
โยมไปใช่ เพราะฉะนั้นก็คือหลีกเลี่ยง หรือถ้ามันมีมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็แค่ คือก็ยังมีคือไม่ใช่เด็ดขาดอย่างเงี้ยนะแต่ก็คือว่ามันมีแวบไปบ้าง ก็แค่รู้แล้วก็ดูแต่เราไม่จะไม่ไปคุ้นคิดว่าเพราะอะไรตรงเนี้ยก็คือแป๊บเดียว
อืม
แล้วถ้าเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีธรรมะที่เรา มันไม่ใช่อยากรู้นะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราแบบใจมันตะกี้โยมหาคำพูดไม่ได้ในใจโยมเนี่ย
ใจมันไปสงสัยใครรู้
พระอาจารย์พูดมาคำหนึ่งตรงที่ว่ามันมีอธิบดีธรรมอ่ะ
ที่บดีธรรม
เนี่ยคือโยมมีตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบคล้ายๆไม่ค่อยพอมันปัญหานี้นะซึ่ง มันคงเป็นอนุสัยขึ้นมาไงก็ไม่รู้นะมันสำหรับโยม
มันเป็นอยู่แล้วแหละ
มันใหญ่อ่ะมันก็แต่พอมันคลี่คลายได้นะพระอาจารย์มัน ก็เลยมันเลยสะดวกอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
สลับไปสลับมานะ
ค่ะ
จังหวะที่มันสลับมาในโหมดนี้ได้ก็ดีแล้ว
แต่มันน้อยลงมากเลยนะเพราะว่าที่พระอาจารย์บอกมานี่มันแบบมันตรงเป้าเลยใช่ เราไปเจอในอารมณ์นั้นแบบนั้นอ่ะมันถึงเหตุ
อืม
ที่อันนั้นมันถึงได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ซึ่งปกติก็จะไม่ใช่ ไปอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย
มันเป็นบทเรียนได้
ค่ะ
บอกแล้วว่าคือพูดง่าย
แต่เนี้ย
สี่เท้ายังพลาด <laughs> นักปราชญ์ยังพลั้งอะนะ
ค่ะ
มันก็เป็นได้หมดแหละ
ค่ะ
อืม
แต่ตรงที่รู้ว่าคือมันรู้ว่าไอ้ใจที่มันอ่อนโยนกับใจที่มันหยาบกระด้างมันกระด้างมากเลยอย่างเงี้ยเราเอ๊ะ มันผิดปกติละอย่างเงี้ยแล้วแต่ก็ไม่รู้นะพระอาจารย์คือถ้าไม่ได้คำพระอาจารย์บอกมานะโยมก็ยังไม่รู้ว่า
ใช่
มันรู้สงสัยแล้วว่า มันเพราะอะไรมันมาได้ยังไงอยู่ๆก็ไปคิดเหมือนคิดหาเรื่องชาวบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี้ย
นั่นแหละมันเป็นอารมณ์ที่เราไม่คาดมาก่อน แต่เราก็มีใจอยู่แล้วว่าไอ้เราน่าจะสะดวกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนหนึ่งนะ มันน่าจะไม่มีปัญหาแล้วแต่พอมีปัญหาขึ้นมางงมากเลยมาตรงนี้ได้ยังไง
งงค่ะงงค่ะเพราะตอนแรกที่เรียนพระอาจารย์เลยว่าวันแรกที่มาเนี่ยนะโยมรู้สึกแบบพอโยมทิ้งไอ้คือไอ้เชียงรายมันกำลังมีปัญหาอะไรเงี้ยโยมทิ้งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
โยมไม่ตามข่าวไม่อะไรน้ำจะท่วมก็ให้มันท่วม
อืม
อย่างเงี้ยเพราะเราทำอะไรไม่ได้
ใจเด็ดจริงๆ
ค่ะก็คือไอ้นั่นเลยก็คือปล่อยเลยแล้วมาถึงวันแรกคือรู้สึกสบายใจมากที่มันพ้นจากไอ้ปริโภทอะไรทั้งหลายทั้งมวลเงี้ยมัน
อืม อืม อืม
อุ้ยใจมันแบบใจมันดีอ่ะแล้วเรายิ่งมาได้ฟังพระอาจารย์ด้วยฟังอาจารย์บอยด้วยนะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีข้อธรรมะอะไรที่ คล้ายๆกับ มันเหมือนมันน่าสนใจอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้รู้เลยว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยเราจะเดินต่อยังไงเรา
อืม
จะใส่ใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืม ก็เรียกว่าศึกษาได้
ได้
ได้
แล้วมันก็รู้สึกเลยว่ามันก็ เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็อยู่ในรูปนามเนี่ยไม่ไปไหน <laughs> อย่างเงี้ยเหมือนซีกันอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
อืม หนีกันไม่ไหนไม่ได้หรอก
ค่ะ
กว่าจะ
มันก็แบบคล้ายๆกับว่าโดยที่เราไม่ต้องตั้งไม่ต้องอะไรเงี้ยแค่นั้นก็เนี่ย
อืม
ก็เห็นละ
พูดง่ายๆตอนนี้ก็เรียกว่า ศึกษาพอเป็นพอไปแหละ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สำรวมก็เป็นไปได้
ได้ค่ะ
ทราบเหตุบ้าง ทราบเหตุอยู่เสมอเสมอ
อะไร มีค่ะมีที่มันแบบอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆหลายคนบอกบางทีอย่างเพื่อนๆ
ก็เรียกมีหมดแหละเอาง่ายๆ
ก็มีค่ะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าสมมุติว่าในแต่เรื่องทุกข์
อืม
เรื่อง อนัตตลักษณะอะไรพวกเนี้ยคือถ้าใส่ใจดูคือดูได้เลย
อืม
ทุกข์ในขณะที่กำลังเกิดขึ้นกำลังจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ก็คือไม่เลยนะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
บทจะไม่รู้ก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้เลยบอกเลยว่า
บทจะรู้ก็รู้ได้
ใช่
อืม
มันคล้ายๆกับว่ามัน 100% กับ 0% อ่ะ
อืมนั่นแหละ
มันไม่ครึ่งๆกลางๆค่ะ
อืม นั่นแหละดีแล้วล่ะก็ให้เป็นอย่างนั้นแหละคือไม่รู้ก็ไม่รู้ร้อย
ค่ะ ไม่รู้เลย
เวลารู้ก็รู้ปกติเลยใช่
ถ้ารู้ก็คือรู้เลยแม้กระทั่ง
นั่นแหละ
ขยับหรืออะไรนิดหน่อยก็คือรู้ได้
มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางๆกักกัก
ไม่ค่ะไม่มีตรงนั้นเลย
อืม
มันจะเป็นแบบว่าก็คือมันอยู่ที่การฝึกด้วยพระอาจารย์
อืมใช่ใช่นั่นแหละบทบาทตรงนั้นแหละ
อยู่ที่การฝึกฝนค่ะอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวมนสิการเนี่ยถ้าเราเข้าใจตั้งแต่ต้นมาจนถึงตรงเนี้ยมันจริงๆมันไม่เหนื่อยก็ยากหรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่จับคือหลักมันยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าคนชัดเจนในหลักแล้วมันไม่มีอะไรต้องนั่นแหละมันก็มีตรงนั้นแหละ
ค่ะ มันไม่ มันไม่ยากเกินกว่าที่จะเรียนรู้ได้อย่างเงี้ย
อืม คือผู้ที่แนะนำก็เพียงแต่ว่า ยังไงอะที่เขาจะไปสู่ในจุดที่ ที่ถึงจุดที่ไม่ต้องทำกรรมฐาน แล้วก็รู้ตามที่เขาเป็นน่ะ
ค่ะรู้ตามที่เป็นค่ะ
มันต้องบริหารจน
ใช่
ยังไงดีต้องใช้คำพูดหลากหลายต้องมีวิธีมีอุปมาอุปไมยจนกว่าจะเขาจะไปเข้าถึงตรงนั้นได้แล้วไอ้ตรงนั้นมันจะสอนเอง
ค่ะ ใช่
นั่นแหละ แต่มันยากตรงเบื้องต้นนี่แหละ
ใช่ค่ะ
กว่าจะไปเข้าถึงจุดมัชฌิมาตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่ง่ายหรอก พอถึงตรงนั้นจริงๆมันไม่ต้องทำอะไรแล้วแล้วแต่
ค่ะ
แต่ทีนี้ตัวเรียนรู้เนี่ยมันมีตัวบริหารที่ต้องศึกษาต้องมีอะไรหลายๆอย่างตัวสังเกตอะไรต้องคล้ายๆ เฉลียวได้ทุกเรื่องอ่ะ <laughs> เป็นกรณีศึกษาทุกอย่างเลยบางทีไม่ได้ก็ไม่ได้บางที
ค่ะ
ถ้าเข้าใจนะมันบอกไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรตรงไหนยังไงมันแล้วแต่เลย นะ เคยอุปมากับบางคนเนี่ย ปกติเมื่อก่อนที่เราปฏิบัติมันเหมือนเราสั่งของได้พวกนี้เราเคยสั่งของออนไลน์สั่งของไอ้นั่นมาใช่ไหม สั่งปุ๊บเราก็รอว่าจะมาตอนไหนจะมาเมื่อไหร่อันนี้เรารู้หมด แต่ในบทอีกอย่างนึงคือมีคนเขาสั่งให้เราแล้วเราก็ไม่รู้เราจะมาเมื่อไหร่ มันไม่เหมือนกันแล้วนะเหมือนเราถ้าคิดจะดูก็ดูได้คิดจะใส่ใจก็ใส่ใจได้ คิดจะรู้ทุกข์ก็รู้ได้ แต่มาในบทอีกบทหนึ่งแล้วแต่ละ
แล้วแต่
แล้วแต่แล้วตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่ว่ากว่าจะไปถึงจุดเนี้ย
ใช่
เราเคยทำอย่างนี้อย่างนี้มาก่อนมันเบื้องต้นก็ต้องหัดกันอย่างนี้แหละจนกว่าถึงจุดหนึ่งที่ไม่ต้องทำแล้วรู้ได้โดยที่ไม่ต้องทำ เป็นยังไงถ้าเป็นปุ๊บสำรวมได้โดยที่ไม่ต้องทำขึ้นเป็นธรรมชาติแล้วต่อไปก็เหลือแต่ว่าความเฉลียวของแต่ละคน ความสังเกตของแต่ละคนแหละ มันจะมีล่วงหน้าไม่ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมรู้แบบไม่รู้สึกอะไรเลยยังเพลินไปได้ยังดูไปได้แต่ไม่รู้สึกอะไรเลยต้องสังเกตละเกิดอะไรขึ้นเราขาดตรงไหนเราตกตรงไหนเราตรงไหนมันต้องมีความเฉลียวเฉพาะหน้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็บอกไม่ได้ต้องเฉลียวตอนไหนยังไงมันแล้วแต่เลยตัวสังเกตของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
แต่การเรียนรู้จิตใจเป็นธรรมดาได้เหมือนกันหมด
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวสังเกตแหละ ที่จะพัฒนาทำให้ความรู้ที่ปกติรู้ได้เฉยๆแต่ใจก็ธรรมดาเงี้ยแต่ว่า จนกว่า ความรู้สึกที่เขาไปรู้ปุ๊บแล้วมันกระทบถึงจิตใจว่ามันมีอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงในการรู้ เวลารู้แล้วมีความรู้สึกยังไงเกิดขึ้นกับทำไปตามที่มันเป็นไปมันก็ทำได้ นะแต่ถึงจุดหนึ่งที่ทำแล้วมีความรู้สึกขึ้นมามันมีอะไรบางอย่างที่ต้องอย่างเงี้ย มันต้องมีอะไรแล้วที่เราขาดเราเกินอยู่ เราถึงไอ้ความรู้สึกนี้ถึงจะไม่ถึงไม่มี แล้วก็บริหารตรงนั้นเองแล้วแต่ตรงนั้นแหละถ้าเข้าใจเหตุเข้าใจจุด เดี๋ยวมันพัฒนาได้แต่ถ้าเราไม่รู้ทำไปทำไปทำไปเอ๊ะ ก็ทำไปแต่ทำไมไม่เห็นเปลี่ยนความรู้สึกไม่เปลี่ยนเลย แก้ทุกข์เหมือนกันแต่ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็ทำไป มันต้องมีอะไร แต่ไม่รู้ก็ไม่รู้ทำไงได้ <laughs> ใช่ป่ะเพราะมันอยู่ที่ตัวเฉลียวใจ ที่เขาจะมีขึ้นมาในเวลานั้นๆซึ่งมันก็บอกไม่ได้เพราะอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์เฉพาะหน้าจริงๆนะเลือกไม่ได้
ใช่
พอเขาเสนอมาก็แล้วแต่ละแล้วแต่ตัวรู้แล้วแต่อารมณ์ แล้วต่อไปจะพัฒนาได้ก็อาศัยฟังอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าจะไป ศึกษาเฉพาะหน้าตัวนั้นเอง
คือแล้วบางทีถ้าอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์เวลาโยมเกิดปัญหาอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยนะโยมรู้แล้วว่าใจมันไม่ปกติแล้วแต่มันแก้ไม่ได้คือบอกเลยว่าถ้าไม่ได้กัลยาณมิตรน่ะ คือคำของพระอาจารย์ตอนนั้นที่บอกว่าโอ้ยมันเหมือนกับว่าเออมันเป็นคำตอบแบบว่าแล้วเราแก้ปัญหานั้นได้เลยอะ ตรงเนี้ยเป็นอะไรที่แบบโยมว่า สำคัญมากกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลย คือถ้า <laughs> โยมก็ยังแบบก็คงจะ วนเวียนหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่กับไอ้อันนั้นอย่างเงี้ย
เป็นได้หมดแหละ
ค่ะ
เป็นได้หมดแหละ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามัน จะอะไรอีกอย่างเงี้ยพระอาจารย์
บางทีเราวังวนอยู่ตรงนั้นอ่ะเรากลับไม่เห็นตัวเอง ใช่ไหมเพราะเรากำลังหมกมุ่น
อืม
<laughs> แต่ถ้าถอยออกมาคนถอยเป็นมันก็มีบางทีถอยไม่เป็นกำลังโนเนียโนเนียอยู่มันก็เป็นได้
และอันนี้มันจะเป็นเหมือนบทเรียนให้เราไหมคือตอนแรกโยมถอยไม่เป็นเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
ประสบการณ์มันจะมาตรงนั้นแหละ
ค่ะ
และสิ่งที่เราหลุดมาได้เนี่ยมันจะสอนตัวเองแหละ
ค่ะ ค่ะ
หลุดมาได้เพราะปัจจัยอะไร มันจะจำไปเลยแหละต่อไปไม่ต้องมาใครมาบอกแหละ
อืม อืม
<laughs> แต่ใหม่ๆเราต้องอาศัยปาตโตโคสะก่อน แต่พอเป็นแล้วนะมันจะเป็นโยนิโสมนสิการะเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าไปเลย
ค่ะ อืม
แล้วมันก็เกิดกุศลธรรมเป็นไปสังวรเป็นไปอะไรตรงนั้นไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แบบนั้นเลยโยมเนี่ยถึงได้หน้าฝึกหน้าหัด เรามาหัดอย่างเงี้ย หัดให้เขาเข้าใจถูกให้เขารู้ถูกตามที่เป็นอยู่ เหมือนมาหัดเขาเรียกว่ามาหัดตัวมโนทวาราวชนะ ภาษาบาลีในฐานะอภิธรรม
อะไรนะขอ
ตัวมโนทวาราวชนะมโนทวาราวชนะเนี่ยมันจะเกิดก่อนชวนะที่จะแล่นไปเป็นกุศล ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นโยนิโสหรืออโยนิโสอยู่ที่ตัวเนี้ย ที่จะตัดสินว่าถ้าจัดใจถูกปุ๊บจิตเป็นกุศลสติมีสัมปชัญญะมีความรู้ตัวมี แต่ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเรียกว่าโยนิโสมนสิการ
อืม
มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นกุศลหรืออกุศล นะเป็นกิริยาจิตประเภทหนึ่งนะถ้าเรียนอภิธรรมเป็นกิริยาจิตประเภทหนึ่งที่ทำหน้าที่ตัดสิน ถ้าตัดสินไอ้ตัวตัดสินเนี่ยแหละคือมันมาจากฟัง
อืม อืม
มาจาก ทำความเข้าใจและตรงนั้นแหละมันจะตัดสินเองควรใส่ใจควรรู้ควรมี แล้วมันก็จะเกิดกุศลเป็นไปตรงนั้น เราเลยมาหัดไอ้ตัวเนี้ยแต่ไอ้ตัวเนี้ยจะหัดได้ก็ต้องฟังให้เข้าใจ
อืม
แล้วพอจุดเนี้ยมันจะตัดสินเองว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรใส่ใจ